สวัสดีครับ intro มา วันนี้ผมไม่ได้มา เล่นเกมอะไรนะครับ ผมมาพูด เกี่ยวกับประเด็นDramaนะครับของฌอนบูรณหิรัญนะครับ ผมอาจจะต้องเล่าเรื่อง background ของสิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก่อนนะครับ ฌอนบูรณหิรัญครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้น่าจะรู้จักเขาผู้นี้ไม่มากก็น้อยครับ แต่น่าจะพอรู้จักกันอยู่ ในอดีตครับเขาเป็นนักพูด เป็นไลฟ์โค้ชนั่นแหละครับสำหรับผมนะ เขาคือไลฟ์โค้ชครับ แต่ในปัจจุบันนี้เขาประกาศที่จะเลิกพูดเป็นกำลังใจเป็นแบบพูดให้กำลังใจ ผมเรียกอย่างนี้ถูกไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเขาประกาศที่จะเลิกพูดไปแล้ว เขาไปทำหลายอย่างครับ เขาสำหรับผมนะ ผมไปตามข่าวเขานะครับ เขาจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น ที่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครครับ แล้วบางอย่างก็ดูเป็น ประโยชน์กับสังคมครับ แต่ว่ามันก็มีคนไม่ชอบอันนี้ผมเข้าใจครับ แต่ในประเด็นล่าสุดนะครับ ที่กำลังร้อนกันอยู่ใน Facebook นี่นะครับ คือประเด็นของฌอนบูรณหิรัญครับ ได้ไปปลูกป่ากับ พล เอกประวิตรเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ รองนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในปัจจุบันฌอนบูรณหิรัญครับ ได้พูดเกี่ยวกับ ผมไม่พูดเจาะลึกกันนะครับ เป็นพูดกับข้อดีของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สำหรับผมนะครับ ได้ยินครั้งแรกผมก็ ไม่ได้คิดอะไรนะ ผมก็รู้แหละว่าสังคมเราเนี่ยค่อนข้างต่อต้านนักการเมืองนะครับ ที่เป็นทหารนะ ค่อนข้างต่อต้านเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยครับ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันมีบุคคลหลายบุคคลครับ ที่มองว่าการกระทำของฌอนบูรณหิรัญเนี่ย เป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะครับ ผมจะไม่พูดว่าเป็นยังไงครับ แต่ผมจะเรียกว่าไม่สมควรเอาละกันเนาะ มี การ บอกว่าฌอนบูรณหิรัญ สร้างภาพให้พลเอกประวิตรบ้างครับ หรือสร้างกระแสครับ หรือทำการปกป้องพลเอกประวิตร สำหรับผมพูดเองนะ นี่เราจะเข้าประเด็นกันแล้วนะครับ ผมเล่า background เรื่องมาจบนะครับ ผมจะแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้นะครับ สำหรับผมนะ มันไม่น่าใช่ครับ ในความคิดของผมเลยนะ ผมเชื่อว่าฌอนบุรณหิรัญครับ เป็นคนที่ฉลาด แล้วผมรู้ว่าถ้าเขาพูดอย่างนี้ออกมาเนี่ย มันต้องเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วครับ ผมรู้อยู่แล้วครับว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้น ด้วยความที่สังคมไทยเป็นสังคมที่ต่อต้านนักการเมืองครับ ฌอนบุรณหิรัญอาจพยายามสำหรับผมนะ ต้องการให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำไม่ส่งผลเสียต่อใครครับ แล้วก็ไม่ใช่การแสดงเพื่อที่จะเลือกเครดิตตัวเองหรืออันใดครับ ผมในความคิดของผมครั้งนี้นะครับ ผมเชื่อว่าฌอนบุรณหิรัญไม่ได้ทำอะไรผิดครับ คนที่ผิดอาจจะเป็นคนเอาไปตีความครับ หรือบุคคลที่เรียกว่าเหยียด ผมเรียกเหยียดแล้วนะ ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่า เหยียดนักการเมืองครับ ไม่ชอบนักการเมืองไม่แปลกครับ แต่อาจจะไม่ชอบในเหตุผลที่ว่าเขาทำไม่ดีครับ หรือทำตัวไม่เหมาะสม นั่นไม่ว่ากัน แต่ว่าการปลูกป่าเนี่ยนะ มันจะเป็นDramaขึ้นมาได้ไงครับ ผมยังไม่เข้าใจเลย มันละเอียดอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ แค่การปลูกป่าครับ แล้วการปลูกป่ากับบุคคลที่ไม่ค่อยมีใครชอบเนี่ย ทำให้ตัวเองถูก เป็นคนที่ไม่ดีไปด้วย เป็นคนที่เห็นแก่เงินไปด้วยเหรอ เห็นแก่ชื่อเสียงไปด้วยเหรอ เป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่มองว่าฌอน มองที่จะปฏิเสธฌอนไปด้วยเหรอ ผมมองในฐานะคนลำเอียงคนหนึ่งครับ ผมไม่บอกว่าตัวเองเป็นคนที่ซื่อตรงแล้วกันนะ เพราะผมก็เป็นแฟนคลับของฌอนครับ ผมมาเล่าประเด็นนี้ในมุมมองของแฟนคลับของฌอนหลายๆคนแล้วกันนะครับ ที่ยังคงไม่คิดอะไรแม้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นครับ ก็ผมจบประเด็นกับเรื่องที่ผมจะพูดไปแล้วนะครับ ในวันนี้ งั้น ไว้คลิปหน้าจะมีอะไรเนี่ย ผมจะเอามาลงใน YouTube ผมอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าDramaเยอะขอร้อง สวัสดีครับ